สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะคะเราก็จะพักเรื่องบอนสีมาดูแลไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นออมชมพูนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคล ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศเนาะออมชมพูนี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นไม้ที่อยู่ในประเภทของซิงโกเนียมนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีถ้าเกิดว่าเขามีไม้เลื้อยนะคะ ซึ่งไม้เลื้อยตัวนี้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็ได้ทำมาจากกาบมะพร้าวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ทำเอาเนาะ ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เราเอาไม้มามัดใส่กับกาบมะพร้าวตัวเนี้ย แล้วทีเนี้ยรากของเขานะคะ รากของเขาก็จะยึดเกาะตามกาบมะพร้าวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ จะทำให้เขานั้นสามารถเจริญเติบโตแล้วก็เป็นทรงกอทรงพุ่มได้อย่างสวยงามนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะใบของเขานะคะเพื่อนๆ เมื่อเขาเนี่ยโตเต็มที่หรือว่าได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ใบของเขาจะเป็นสีชมพูทั่วทั้งใบเลยนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลที่มีความหมายดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เหมาะที่เราจะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคลนั่นเองนะคะ ส่วนดินนะคะเพื่อนๆ ดินที่ใช้ปลูกต้นออมชมพูนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเติบโตได้ดี มีใบที่สวยงามนะคะ มิ้นก็จะใช้ดินร่วน 2 ส่วนแล้วก็ดินใบก้ามปู 1 ส่วนนะคะ ในการใช้ดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเราควรที่จะระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ใบก้ามปูเยอะมากเกินไปเนี่ยจะเป็นการบำรุงใบของเขานะคะ ซึ่งในใบก้ามปูเขาก็จะมีธาตุไนโตรเจนที่เยอะมากๆเลยเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะใส่เขาเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ใบก้ามปูเยอะมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ใบของเขาเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่เป็นสีชมพูนะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะผสม ใบก้ามปูนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเป็นการบำรุงใบของเขานั่นเองนะคะ ส่วนการรดน้ำนะคะเพื่อนๆ ส่วนการรดน้ำตัวเนี้ยมิ้นจะใช้วิธีการรดน้ำ2 วันต่อ 1 ครั้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าหน้าดินของเขาเนี่ยมีการแห้งมากเกินไปนะคะ มิ้นก็จะลดวันละครั้งนั่นเองนะคะ เขาจะชอบความชื้นเนาะแต่ว่าเขาจะไม่ชอบความแฉะนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ส่วนแสงแดดนะคะเพื่อนๆ แสงแดดเนี่ยเขาจะชอบแสงแดดที่ลำไรนะคะ จะชอบแสงแดดที่ลำไร ถ้าเกิดว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอเนี่ย ใบของเขาจะเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยใบของเขาจะเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ลำต้นของเขาก็จะแข็งแรงเป็นทรงกอทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ ต้นนี้มิ้นก็ปลูกได้สักประมาณ 6 เดือนได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับวิธีการดูแลต้นออมชมพูนะคะเพื่อนๆ ซึ่งที่บ้านเนี่ยมิ้นก็ได้ ดูแลเขาในเรื่องของดินโดยที่เราจะใช้ดินร่วนผสมกับใบก้ามปูเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ใบของเขาเนี่ย มีใบที่ใหญ่มีใบที่สวยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรดน้ำนะคะเพื่อนๆเราก็ควรที่จะรดน้ำเขา ในปริมาณที่เพียงพอแล้วก็ในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะเพื่อนๆในการรดน้ำเนี่ยเราใช้มือนะคะ ใช้มือหรือใช้นิ้วเนี่ยกดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าดินเขาแห้งมากเกินไปเราก็ควรที่จะรดน้ำให้เขานั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของแสงแดดก็ เขาจะชอบแสงแดดลำไรนะคะเพื่อนๆ แสงแดดลำไร แสงแดด ในยามเช้า แสงแดดครึ่งวันอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแสงแดดที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับออมชมพูของเรามากๆเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ